เดือน ภาษาแอลเบเนีย
Muaj. Gjuha shqipe.
มกราคม
Janari.
กุมภาพันธ์
Shkurti.
มีนาคม
Marsi.
เมษายน
Prilli.
พฤษภาคม
Maji.
มิถุนายน
Qershori.
กรกฎาคม
Korriku.
สิงหาคม
Gushti.
กันยายน
Shtatori.
ตุลาคม
Tetori.
พฤศจิกายน
Nëntori.
ธันวาคม
Dhjetori.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.